สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม INfinaTi Boss ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Dragon Raja นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันใหม่ของ แปดสิบ ใช่ไหมซึ่งมันขึ้น แปดสิบ มาเนี่ยค่อนข้างนานกันแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ทันได้เอามาพูดกันเลยนะครับ ก็คือสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะสร้างขึ้นมาเพื่อเอ่อคนที่เพิ่งขึ้น แปดสิบ เนี่ยดูนะครับประมาณนั้น ก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดสายเลือดชั้นลึกนะครับนะว่ามันต้องอัพอะไรก่อนนะครับว่ามันต้องเน้นใช้อันไหนนะครับประมาณนั้นนะประมาณนั้นก็คือสายเลือดชั้นลึกเนี่ยมันก็จะเป็นสายเลือดอีกชั้นหนึ่งของเอ่อสายเลือดที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันมาให้แรกๆก็คือตัวนี้ใช่ไหมนะครับที่มันมาให้แรกๆเลยก็คือตัวนี้ก็คือมันจะมีสายเลือดที่ลึกเข้าไปอีกนะครับมันมันก็จะเปิดในช่วงเลเวลแปดสิบใช่ไหมนะครับแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของกลั่นใช่ไหมไอ้นี่ระบบฟิวชั่นแล้วก็ระบบกลั่น ไอ้ระบบกลั่นตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือจะเป็นแบบล่ามังกรแล้วก็แบบเอ่อตัวของเอ่อนักรบคลั่งอ่าประมาณนั้นแหละหรือว่าจะเป็นอันนี้อันแดงๆเนี่ยก็คือ พี วี พี นะครับส่วนไอ้สีฟ้าเนี่ยก็คือ พี วี อี นะครับประมาณนั้นก็คือเนี่ยไอ้ไอ้ระบบกลั่นตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะแบบมันก็คือขึ้นมาแปดสิบใช่ไหมมันก็จะมีพวกเอ่ออะไรนะนี่ไอ้แต้มพวกนี้ไอ้แต้มนี้ก็จะได้มาจากลงสมรภูมินะใช่ไหมครับก็คือลงโหมด พี วี พี ส่วนนี้ก็ลงดันใหม่ของเลเวลแปดสิบนะครับก็คือบลอนนะครับมันก็จะมาประมาณนี้ เดี๋ยวไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของสายเลือดชั้นลึกก่อนซึ่งสายเลือดชั้นลึกเนี่ยนะครับมันเป็นสายเลือดเอ่อที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นแบบให้เราเนี่ยอัปเกรดนะครับว่าเราเลือกใช้อันไหนอะไรยังไงนะครับแต่วันนี้แหละผมก็จะมาบอกนะครับว่าเราเลือกใช้อันไหนดีนะครับก็คือนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งขึ้นแปดสิบนะครับประมาณนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับอัพทั้งหมดเลยนะครับก็คือมันจะแจกมาหกแต้มใช่ไหมให้เพื่อนๆเนี่ยอัพหมดเลยนะครับหกแต้มถามว่าเอ่อถ้าถ้าเราอยากจะเน้นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะได้มันมาแค่สอง stack เท่านั้นเองนะครับก็คือมันมีหกมันมีหกแต่ว่าเราดันอัพอย่างหนึ่งจนเต็มแล้วก็อัพอย่างหนึ่งมันก็จะได้แค่สอง stack จริงไหมนะครับแล้วก็ใช้งานมันได้แค่สอง สองสถานะเท่านั้นเองนะครับผมแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยอัพนะครับเกรดอัพยังไงก็ได้เปิดเปิดให้มันใช้งานได้ทั้งหมดอะนะครับเปิดให้มันใช้งานได้ทั้งหมดพอถึงเวลาที่เราจะอัปเกรดเราเน้นอะไรอันใดหนึ่งเนี่ยก็ให้เราเน้นอันนั้นขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับประมาณนั้นให้เราเนี่ยเปิด stack ทั้งหมดก่อนแล้วค่อยเน้นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยในโหมด พี วี พี นะครับในโหมด พี วี พี นะผมเน้นตัวของอันที่จริงแล้วเนี่ย พี วี พี เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในนี้มันจำเป็นหมดนะครับอันนี้ก็คือลด cooldown ใช่ไหมอันนี้ก็คือเพิ่มเลือดส่วนนี้ก็คือมันจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น นะครับมันจำเป็นทุกอย่างจริงๆนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องดูตัวละครของเพื่อนๆก่อนว่าตัวละครของเพื่อนๆนี่ขาดอะไรถ้าสมมติตัวละครเพื่อนๆขาดเลือดเราก็ใส่เลือดไปถ้าตัวละครเพื่อนๆขาด damage ก็ใส่ damage เข้าไปถ้าตัวละครของเพื่อนๆขาดลด cooldown เพื่อนๆก็ใส่ลด cooldown ไปซึ่งลด cooldown เนี่ยมันจะมีผลมากเลยนะครับโหมด พี วี พี ไม่ไม่ พี วี พี ก็ พี วี อี มีผลจริงๆนะครับปกติแล้วเนี่ย cooldown skill ของเราเนี่ยนะครับมัน cooldown เยอะอยู่แล้วไงนะครับก็คือลด cooldown ตัวนี้เนี่ยมันจะลด cooldown ทุกอย่างลงนะไม่ว่าจะเป็นพลังวาจาสกง skill ของเราเองมันก็ลดหมดนะครับประมาณนั้นก็คือ สำหรับคนที่เล่นสาย พี วี พี นะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าให้เราเนี่ยอัพตัวของเอ่อตัวนี้นะครับลด cooldown เลยนะครับแล้วแล้วก็อีกสองอย่างตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับว่าเพื่อนๆขาดอะไรถ้าขาดเลือดก็เติมเลือดเข้าไปถ้าขาดพลังโจมตีก็เติมพลังโจมตีเข้าไปนะครับถามว่าทำไมผมถึงต้องอัพอันนี้สองอันเพราะว่าถ้าเกิดผมอัพอันนี้สองปุ๊บเนี่ยเงื่อนไขของมันเลยนะครับของ skill นี้นี่ก็คือถ้าเกิดอัพตัวของเอ่อพลัง soul นะครับพลังโซแดนเซอร์ก็คือตัวนี้นะ เอ็ดเอ่อเต็มห้านะครับไอตัวนี้มันก็จะปลดล็อกทันทีนะครับปลดล็อกทันทีเลยนะ แล้วก็เมื่อขึ้นเลเวลเก้าสิบใช่ไหมครับเลเวลเก้าสิบเลเวลหนึ่งร้อยแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยห้าเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันใหม่โผล่ขึ้นมาอีกอันนี้อีกนานนะครับกว่าจะถึงนะครับประมาณนั้นก็ พี วี พี ผมแนะนำให้เพื่อนเพื่อนๆอัพอย่างนี้นะครับลด cooldown นะครับผมลด cooldown skill เนาะแล้วก็ตัวของเพิ่ม damage ก็ได้หรือว่าเป็น เอช พี ก็ได้แต่ผมแนะนำให้เพื่อนเนี่ยเปิดหมดเลยนะครับส่วนอันนี้คืออะไรอันนี้คือพลังโจมตีธาตุเนาะ damage เพิ่มขึ้นสี่ร้อยแต้มนะครับแล้วก็เมื่อใช้น้ำแข็งโจมตีนะครับธาตุ damage จะเพิ่มขึ้นนานสามวินาทีอันนี้ยังมองว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า damage ธาตุเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มมันอีกนะครับให้เราเนี่ยเพิ่มตัวของลด cooldown เอาแล้วกันแล้วก็เพิ่ม damage ก็ได้หรือเพิ่มเลือดก็ได้เนี่ยก็แล้วแต่นะครับส่วน พี วี พี เอ้ยส่วน พี วี อี พี วี อี เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆลดเอ่ออัพลด cooldown แล้วก็อัพเพิ่ม damage นะครับประมาณนั้นก็คือถ้าเกิดเราใช้ตัวของพลังโซแดนเซอร์เนี่ยมันจะเพิ่ม damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็น damage อะไรก็ตามก็คือ damage เวทของเราเราตีเวทใช่ไหมมันก็จะเพิ่ม damage เวทของเราขึ้นมานะครับส่วนลด cooldown เนี่ยก็ยังไงก็ต้องอัพอยู่ดีนะครับลด cooldown นี่จำเป็นจริงๆนะครับนี่แหละ พี วี พี กับ พี วี อี ก็ประมาณนี้เนาะนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆอัพสองอย่างนี้เป็นเป็นหลักเลยนะครับสองอย่างนี้เป็นหลักก็คือเอ่อ ผมได้ทดสอบมาแล้วนะมันใช้งานได้หมดจริงๆนะ นะครับหรือว่าใครไปดูช่องอื่นมายังไงถ้าเกิดมันข้อมูลมันขัดแย้งกันอันนี้ผมต้องผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าผมใช้แบบนี้จริงๆผมมองว่ามันโอเคนะครับว่าถ้ามันมันมันใช้ได้ผมก็เลยเอามาบอกนะครับประมาณนั้นก็คือถามว่าเลือดมันเพิ่มได้ไหมเลือดมันก็เพิ่มได้นะแต่ว่าเลือดเนี่ยในโหมด พี วี อี มันไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าตีบงตีบอสอะไรพวกเนี้ยมันมีคนแทงให้นะครับประมาณนั้นมันมีคนแทงให้แล้วก็ส่วนเพิ่ม damage ตัวเพิ่ม damage ตัวนี้เนี่ยมันจะมีผลกับ พี วี อี มากส่วน พี วี พี เนี่ยมันจะมีลด cooldown กับตัวของเพิ่มเลือดเนี่ยจะมีผลมากในโหมด พี วี พี ยิ่งเราถึกมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งชนะตัวบางได้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆจำไว้ในโหมด พี วี พี เนี่ย damage เนี่ยใน พี วี พี เนี่ยเขาวัดกันที่ความถึกนะครับเขาไม่ได้วัดกันที่ damage แล้วก็อย่างเงี้ยเขาวัดกันที่ฝีมือแล้วก็ความถึกนะครับถ้าเกิดตัวละครเรา ไม่ถึกไปสู้กับตัวละครที่ถึกเรารู้สึกว่าเราตีเขาไม่เข้าแต่แต่เขาตีเราเข้านี่แหละนะครับความต่างกันของความถึกกับความไม่ถึกประมาณนั้นนะต่อมาครับเป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือวิธีเพิ่มตัวของคะแนนอัปเกรดตัวนี้มันเพิ่มยังไงนะครับก็คือมันจะเพิ่มตามกลั่นนะครับตามกลั่นก็คือมันจะอยู่ตรงนี้นะครับไอ้กลั่นเนี่ยมันจะอยู่ในโหมดติดตั้งนะไม่ใช่ฟิวชั่นนะครับฟิวชั่นก็คือการในนี่นะครับเอาพลังเอาภาษามังกรมาผสมกันก็คือฟังก์ชันตัวนี้นะครับเมื่อเราอัปเกรดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะเพิ่มคะแนนอัปเกรดตัวของสายเลือดชั้นลึกมาให้เราประมาณสองแต้มประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปซื้อดูนะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นยังไงมันจะเพิ่มขึ้นกี่แต้มนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีครบแล้วนะครับหกร้อยนะครับผมนี่นะครับสีฟ้านะครับประมาณนั้น นี่ก็คือผมจะซื้อไอ้ตัวนี้นะครับก็คืออุปกรณ์อัญเชิญเลเวลหนึ่งนะครับก็คือมันจะมีอยู่ขีดเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อเลยปรับอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปใส่กันครับ กลั่นนี่ไงนะครับแล้วก็ใส่กดใส่ด้านบนอูเพิ่มตั้งห้าร้อยเนี่ยนะครับก็คือเยอะนะดูซิว่าถ้าเกิดผมใส่สองอันปุ๊บเนี่ยคะแนนของผมจะเพิ่มกี่อันนะครับจะเพิ่มเท่าไหร่ปุ๊บ นี่ไงนะครับอ๋อนี่ไงได้แล้วนะครับ ก็คะแนนทั้งหมดของผมเนี่ยก็มีประมาณ หนึ่งพัน เมื่อกี้เพิ่มขึ้นไปห้าร้อยเลยไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ ฟึบมาตรงนี้นะครับเพิ่มเป็นสี่แต้มแล้วนะครับนะเป็นไงนะครับถ้าเกิดเราแบบหาของมาอัปเกรดใส่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับใส่ตัวของกลั่นนะครับไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้กลั่นตัวนี้นะครับเนี่ยผมขอเรียกมันกลั่นแล้วกันนะกลั่นสายเลือดนะครับหาของมาใส่พวกนี้เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พี วี อี กับ พี วี พี เนี่ยจะเพิ่มคะแนนทั้งหมดนั่นแหละนะครับเดี๋ยวขึ้นเลเวลเก้าสิบเดี๋ยวมันก็จะมีมาอีกนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะ ก็คือเนี่ยผมจะเน้นอัพตัวของลด cooldown ก่อนเลยนะครับอันดับแรกเลยมีสี่แต้มใช่ไหมมีสี่แต้มอันนี้คือ พี วี อี นะครับผมอัพลด cooldown แล้วก็อัพเพิ่ม damage สองแต้มอย่างนี้ นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนเลือดถามว่าเลือดจำเป็นไหมเลือดมันก็จำเป็นนะแต่มันจำเป็นในโหมด พี วี เอ้ย พี วี พี ไม่ใช่ พี วี อี ซึ่ง พี วี พี นะครับผมจะอัพเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ อันที่จริงแล้วเนี่ยผมจะอัพไปตัวนี้ก็อัพได้แต่ว่าผมอัพผิดตั้งแต่แรกแล้วผมก็จะยัดผมก็จะยัดมันสองครั้งเลยนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับสาม สาม สาม ก็ประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆอัพอย่างนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะได้ทั้งหมดสาม stack เนี่ยเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับนี่สาม stack ตัวนี้บวกกับอีกสอง stack ที่อยู่ข้างล่างอีกด้วยนะครับนี่ก็คือเราจะได้ทั้งหมดเลยอันนี้คือจะเป็นน่าจะเป็นต้านทานเนาะไอ้ต้านทานตัวนี้ก็จำเป็นนะครับนะผมลืมบอกไปเลยไอ้ต้านไอ้ต้านทานตัวนี้ก็จำเป็นก็คือมันจะ ต้านทานไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้านแล้วก็ เพิ่มค่าต้านทานไวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้เนาะอันนี้น่าจะเป็นต้านต้าน slow หรือเปล่า <laughs> เอออันนี้อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่ามันต้านสถานะแล้วกันนะครับต้านสถานะลดลงนะครับประมาณนั้นก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้นะประมาณเอ่อก็จะมาสอนวิธีอัปเกรดกันนะครับว่าอัปเกรดกันยังไงนะครับส่วน solo boss นะครับ solo boss เนี่ยเอ่อ solo boss เนี่ยผมแนะนำให้อัพเหมือน พี วี พี เลยนะครับสำหรับใครที่ตั้ง solo boss นะก็ ตั้งก็ให้อัพแบบผมได้เลยนะครับ ประมาณนั้น ก็ยังยังยังไงเราก็ต้องเน้นลด cooldown อยู่ดีนะครับ เพราะว่ายิ่ง cooldown เราน้อยมากเท่าไหร่นะครับ เราก็ยิ่งได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ นะก็สำหรับคลิปนี้มันก็มีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคนที่เพิ่งขึ้นเลเวลแปดสิบ ก็จะดูงงๆหน่อยนะครับ เพราะมันมีฟังก์ชันใหม่มาเนาะแล้วก็ตัวของพวกอาวุธส้มอะไรพวกนี้นะครับ เออผมอยากจะถามมากเลย อาวุธส้มเพื่อนๆหากันยังไงวะ นะครับ อาวุธไม่ใช่สิอุปกรณ์สีส้มเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยนะครับเพื่อนๆหากันยังไงวะ เออเขาถามหน่อยนะครับ หากันได้ในดันหรือเปล่าทำไมผมเวลาผมลงดันผมปลดทำไมผมแบบสุ่มได้แต่ระดับ B ระดับ A นี่ผมไม่เข้าใจ นี่ขนาดผมลงระดับสูงสุดนะระดับ ห้า แม่งยังได้ A โคตรหัวร้อนเลยนะครับ เออก็ประมาณนั้นขอผู้รู้คำมาตอบด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลผมขัดแย้งกับช่องอื่น ผมก็ต้องขออภัยด้วย แต่ผมมองว่า ข้อมูลที่ผมได้พูดไปวันนี้ผมทดสอบแล้วนะครับ ว่ามันใช้ได้ทั้งหมดจริงๆนะครับ ประมาณนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป๋ไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นโอเคครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ